ความรักเรายังไม่สาย ความรักเรายังไม่สายถึงแม้ห่างไกลเราไม่ลืมความหลัง
อย่างน้อยๆบางครั้งนะครับ
รักพี่ จนสุดพ้นทาง
อย่างสุวิทย์สุทธิประภาเนี่ย
รักพี่
เราก็เห็นหน้าสุวิทย์ทุกวัน
จนสุดพ้นทางแม้เราห่างไกล
เห็นหน้าอยู่จอทีวี สุวิทย์งานเยอะมาก
ไม่มีลืมง่าย
นะครับแต่สุวิทย์ก็ปลีกเวลา
เราเพื่อนชายจำบ้าน
มาหาพวกเรากันทุกปีนะครับเอาบอกให้เพื่อนสุวิทย์นะครับเออ
คอย เมืองร้อยเอ็ด บ้านคอย
ธุรกิจเยอะ
จำห้อยของสิบสี่
ธุรกิจเยอะเวลาท่านไม่ว่าง แต่สำหรับเพื่อน
บุญเดือนสาม
สุวิทย์มาตลอดทุกปีนะครับอันนี้ขอบคุณนะครับเสียลุยก็ไม่ใช่หลักก็ต่อหน้าเลย
บุญเดือนสี่ บุญเขากีโอ ระมาโห
แต่เสียลุย
สา ทางห่วมกินบุญ
เดี๋ยวธุรกิจก็เยอะ
เฮ็ด
แต่ว่าพวกเราเสียสละแต่ละคนก็ต้องติดธุรกิจทั้งนั้นนะครับมีภารกิจแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับ
ให้คุณ เตือนไว้ อิ่มใจ บ่มีไผว่า
ปีละครั้ง ได้มาเห็นหน้ากัน
บุญพลาสาร
ได้ดื่ม
นอเพียงสางโอยกางกะหู
ได้สนุกสนาน ได้ถ่ายรูปร่วมกัน อย่างน้อยๆกลับไป
อยู่กับมือ มือเฮ็ดบุญ
ก็เอารูปที่ถ่ายตรงนี้
เขาเวท
ไปให้ลูกให้หลานดูนะครับ
เมืองร้อยเอ็ด
ว่านี่คือเพื่อนพ่อ
สาเกตตำนาน
นี่คือเพื่อนแม่
โบราณสารต่อ
นะครับลูกหลานจะได้สืบต่อว่าเรานั้นเป็นเพื่อนกันนะครับ
โคนอขอห่วมสาง
นี่คือสิ่งที่ได้ในวันนี้
โอยโตคอยสิบ่เปลี่ยนใจ
และนอกจากนั้นนะครับ การที่เพื่อนไม่ได้เจอกันนาน
เนืองแน่นทุ่ง
มาเจอกันนั้น
ลานชัย
รู้สึกมีความสุข อบอุ่นนะครับ
เนืองแน่นทุ่ง
บางพระเพื่อนผมมาจากสุรินทร์
ลานชัยผู้คน
มาทุกปีนะครับ
หลั่งไหลมาไหว้ชม
แล้วก็ไอ้สันดีมาจากขอนแก่นนะครับ
เมือง
มาหลายหลายคน
สาเกตร้อยเอ็ด
หลายคนนะครับมาหลายที่
ไกล สาเกตร้อยเอ็ดเรียงไกลพระเด่นพระลานชัย
ใครที่ไม่มา ใครที่ไม่มาได้สงสัยว่าเอ๊ะ ล้มหายตายจากหรือยังนะครับ
พากัน อยู่แห่กันมาดูขอโหวตบ้าน
คนที่มาให้อายุยืนนะครับ ร้อยยี่สิบปี
ไอ้กะตา
โคราชมาจากที่ก็
ไอ้กะเว้า
สิบปีอาบน้ำมะหนาว
งามเมา เขาที่
เศร้าปีเด็กสาวก็เปิด
เฮาคนไทย
สามสิบปีไปหน้ากำไก่
ใจใสบอกว่
สี่สิบปีไปให้มาทอดขา
โอ้ยเอา ไว้ ให้ผู้ลูกหลาน
ห้าสิบปีมาหน้าทอดมือ
ผ่านมา
หกสิบปีก็คุยว่าดัง
เพิ่นเฮ็ดไว้
เจ็ดสิบปีปีละครั้งขบวน
ให้คนหลัง
แปดสิบปีหักดวงมาทั้งหู
เธอได้สานต่อ
เก้าสิบปีลูกหลานพยายามใหม่ใส่
ที่นอก่อสารสร้างได้
ร้อยปี
โอ้ยเอา
เห็นแดดออกก็ไฟใหม่
ไว้
ร้อยสิบปีก็ไข่ไม่ว่าตาย
ให้หุ่งเฮือง โอ้นั่นละนาเมืองร้อยเอ็ด
ร้อยเศร้าปี ไข่กระตายก็ไข่กระตายกวนล้น
นา นั่นละนาพระลานไทย
เพื่อนสัมพันธ์ร้อยเศร้าปีสุขวันเดอร์สาธุ
นี่นา ผู้ใด มาจะพา
ยาเสเลยลูกปีพกพัดพี่น้องเก่า ยาเสลาขวดเสื้อพี่น้องผู้เดียวปี ยาสิปาหน้าเยี่ยมไว้หนีไปส่วนหน้าสาวยาสิปาเล่าเขาหนีไปส่วนปลาหน่อย เพื่อนสัมพันธ์เอ้ยให้หักกันไว้นะครับอายุห้องเหลืออีกว่าหลายตอนนี้หกสิบห้า อีกแค่ขาสิบห้าปีก็ตายจากไปแล้วนะครับขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองทุกทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยรวยตอนแก่ทุกทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไผกะสา ไผกะเว้า ยามเงา
ไม่ยังเลย
เขาปีใหม่
ครับ
เฮาคนไทย
ในโอกาสนี้ ถือโอกาสให้ท่านเอกภาพเป็นคนมอบรางวัลที่ได้ที่คุณประพล
ใจใสก่อไว้ โอ้ยเอา ให้ ผู้ลูกหลาน
มอบมานะครับ
ผ่านมาเพิ่นเฮ็ดไว้ ให้คนหลัง เด้อได้สานต่อ ทำดีนอก่อสารสร้างได้ โอ้ยเอา ไว้ ให้หุงเฮืองโอ้นั่นละนาเมืองร้อยเอ็ดนี่นา โอ้นั่นละนาพระลานชัยนี่นา ผู้ใดสิมา จะพาเที่ยวผู้ใดสิมา จะพา เที่ยว